โอ้ยกับสบายดีเด้อผมเป็นพี่น้องเบิร์ดสุขุสุคนกะคือเก่าพ่อพี่น้องเอ้ยก็มาพบมาพ้อกับบ่าวจิตเนาะกะยังอยู่ที่บ้านคำตองหลองคือเก่าแหละพ่อพี่น้องก็พอดีว่ามีคนแนะนำมาเนาะว่ามีครอบครัว อันนี้แหละพ่อพี่น้องอ่าเพิ่นว่าคือว่าเนี่ยทุกอย่างขาดเคิน กะบ่าวจิตก็ยังบ่ทันฮู้รายละเอียดหรอกแต่กะเบิ่งนี่ก็คืออ่าเป็นเป้าแท้เนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่มีหยังเลยอ่า เฮือนเพิ่นก็บ่มีเนาะเดี๋ยวสิพาพ่อแม่พี่น้องเข้าไปทักทายสบายดีเพิ่นพ่อพี่น้องเอ้ยก็ไปถามที่มาที่ไป ว่าเป็นจังไดเนาะครอบครัวเป็นจังไดคือแบบอ่ามีหยังเด้นี่เนาะคือบ่มีอีหยังเวลาฝนตกมาอ่าสิอยู่จังไดไล่เนาะพ่อพี่น้อง เดี๋ยวสิเข้าไปหาเพิ่นเนาะอันนี้ก็ได้ กาอยู่นี่พ่อพี่น้องเอ้ยป้าโตอยู่กันในนี่เลยนี่เนาะกาอยู่เฮือนอยู่เนาะพ่อพี่น้อง กาสิขึ้นไปหาเพิ่นก็เห็นคือสิแม่นมีลูกน้อยแหละพ่อพี่น้องเบิ่งครั้งแล้ว ก็สิขึ้นไปหาเพิ่นเนาะป้าโตเพิ่นแบบนี้แท้นี่เนาะเอ้ยสบายดีสบายดีสบายดีเด้อเจ้าสบายดีเนาะสบายดี โดยโดยโดยอ่าบัดนี้ก็สิขออนุญาตขึ้นเทิงเฮือน ฮะบ่ปลดเกิบขึ้นได้เนาะเห็นว่าก็ได้ <laughs> โดยโดยโดย โดยโดยกะอ๋อบ่เรื่องบันไดนี่กะโอ้แบบนี้เนาะพ่อพี่น้องแบบนี้ได้ กะเบิ่งเนาะเบิ่งนี่เด้อซะเด้อเวลากันขึ้นกันลงบันไดนี่เนาะจากที่เบิ่งนี่กะ อ่า บันไดสิหักได้เนาะพี่น้องเบิ่งครั้งแรกนี่ก็ได้ นะ <laughs> ตามแล้วบ่จิก็สิอ่าค่อยๆขึ้นเนาะพ่อพี่น้องค่อยๆขึ้นเนาะ อึบ เนาะพ่อพี่น้อง เออบ่ได้ก็แบบเสียว เสียวไปเลยพ่อพี่น้องเสียว โอ้ยเดี๋ยว ย่านได้พ่อพี่น้องเอ้ยนี่ก็ได้ โอ้โดยบ่ขึ้นเรียบร้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยกะอ่าเฮ็ดใหม่บ่ได้บ่นี่น่ะบ่ กะอยู่กับไผแล้วนี่เนาะโดยโดย
อยู่กันอาย
โดยโดย ปาโดยโดยอ่า
บ่เป็นเฮ็ดเฮือนเด้ออายเป็นบ่า
อยู่จังไดเด้นี่เนาะเบิ่งเบิ่งมาอยู่มานั่งทางนี้ไหม เพราะว่ามันอ่าโอเคเนาะ อืม โดยชื่อว่านี่ได้
ชื่อคนชื่อใครบอก
โดยชื่อเจ้านะ
บัวพา
ชื่อบัวพา
โดย
บัวพาอายุเท่าไหร่
บ่จะอายุ
บ่จักอายุบ่
โดยลืม
อันนี้ได้ลูกน้อยบ่
ได้ลูกน้อย
<laughs> โอ้ยคำว่าเด็กน้อยนี่ว่าจิตนี่นั่นเด้อพ่อพี่น้องเอ้ยเบิ่งก่อนอ๋อคือเป็นแต่เพลงแท้น่ะทางสังคมแท้ดิ เออ เนาะพ่อพี่น้องเป็นแต่เพลงแท้เด็กน้อยนี่ อืม ได้จักเดือนได้นี่
จากหัดเดือนนะ
บ่จักเขาเดือนซ้ำ
โดยจากหัดเดือนลูก
โอ้ ได้หล่นเติบเลย
หาก็ได้
หาก็ได้
โดย หาก็ขึ้นมื้อซืนนี้
ป้า แล้วอยู่กับไผแน่ซะเฮือนนี่อันนี้ก็จะเป็นเฮือนของเจ้าบ่เนี่ย
อยู่กับอาย บ่อยู่น้ำอาย
เจ้าบ่มีเฮือน
บ่บ่มีเฮือนอยู่น้ำอาย
อยู่น้ำอ้ายเจ้าบ่นี่นะ
โดยเมียเพิ่นนำปะแล้ว
โอ้ อยู่กับอ้ายก็ประมาณจักคนนี่อยู่อยู่จักคนนี่
อายพี่บา อยู่พัวแน่อายแน่แล้วก็บ่หันนอน
ผัว
บ่อายเป็นบา
ผัวเจ้าได้จ้ะ
พวมไปหากินสาปา
อ๋อ ก็มีอ้ายก็เจ้ามีลูกจักคน
มีลูกยังซอง อันนั้นตายซอง
มีลูก
แล้วก็ยังซ้ำ
จังไดเด้อ่า มีลูกจักคน
สามคน
มีลูกสามคน
โดยตายซองอันนี้ยังซ้ำ
มีลูกสามคน
โดย
ตายสอง
โดย
ยังสาม
โดย ยังซ้ำ
มันก็หาคนผู้ใดแม่นบ่
โดย
แม่นบ่พี่น้อง อ๋อใช่บ่คือสิประมาณนี้นะจ๊ะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ยก็ เออ ก็ยังงงๆอยู่เด้พ่อพี่น้องบ่จิตก็ได้มีลูกอ่ามีลูกสามคน มีลูกสามคน ที่ว่ายังอยู่ยังมีชีวิตอยู่นี่สามคนเนาะ
โดย
โอ้ ตายสองคน
ตายซอง
ก็หาคนผู้ใดพอเนาะพ่อพี่น้องนั่นก็ได้ แต่ว่าก็จักสิแม่นความเพิ่นบ่ว่าอ่าแหละพี่น้อง โดยโดย ก็ อ่าอยู่กับอ้าย
อยู่กับอาย
อันนี้จะเป็นเพื่อนอ้ายเนาะ
โดย
แต่อ้ายเป็นอ้ายอ้ายผีอ้ายเป็น
เป็นบ้า
เป็นบ้าเนาะ
โดย ตีสะสาย
แบบ
ยังยังก็ตี
บ่กล้านอน
โดย
ไผบ่กล้านอน
คอยนั่นแหละบ่กล้านอน
เจ้านำบ่กล้านอน
โดยถ้วยไทยก็นี่ขอนอนน้ำเพื่อนเขานี่
นอนทางใดซะ ขอนอนเฮือนเขาเจ้า
โดยแล้วก็
แต่ทั้ง พ่อแม่เด้ซะ
พ่อแม่อยู่บ้านเก่า
บ้านเก่า
โดย
บ่ได้ไปอยู่นำพ่อแม่บ่
บ่แม่อยู่บ้านพุ่น มาขึ้นเอาผัวอยู่พี่
โอ้โดยโดย ก็พอดีว่ามีครอบมีครัวแล้วคือออกเฮือนออกซ่านเนาะ
โดย
ออกเฮือนออกซ่านแหละก็ อ่ามาอยู่นำมามาอยู่นำผัวเนาะ
โดย
ก็เป็นจังไดเรื่องทุกข์เรื่องยากทุกข์ยากเรื่องหยังนี้
ถูกยากแล้วบ่มีหัดเงินสิซื้อกินข้าวเฮ็ดทาน เฮ็ดทานแล้วก็ซื้อกินข้าวซื้อนมลูกแน่
เฮ็ดทานแล้วก็ซื้อข้าวมากินเนาะ
โดย ซื้อข้าวแล้วก็ออกกินน้ำข้าว
เออแต่ว่าเรื่องอ่าขอข้าวขอน้ำนี่ไปหาขอน้ำเขาเจ้าอยู่บ่
ขอเธอเดียว
ไปขอทีเดียว
โดยแล้วก็ได้ลูกอันนี้แล้วก็ยา
โอ้คือแดดแท้เนาะพ่อพี่น้องเนาะนี่ก็ได้ ยับไปอีกได้บ่เอ่ยอ๋อแดดแย่เนาะพี่น้องเนาะน่ะเห็นฮอดเงาของบ่จิตเนาะน่ะเหี่ยมงอนครับ เออ โดยกะ
มีหัดเงินสิซื้อกินอันนั้นนมให้ลูกนี่
เอานมแม่บ่ได้ออกบ่
ว่าควง
ฮะ
ควง เลี้ยงลูกบ่กุม อันนั้น เลี้ยงลูกก็ตายเลี้ยงลูกตาย
ก็ได้บ่เอานมก็ได้บ่เอานมเจ้าของให้ลูกกิน
โดย
โอ้
เขาให้ค่าก็บ่มีเงินสิค่าค่าพยาธินะ
ขาพยาธิ
โดย
ขาพยาธิแบบใด
ค่าพยาธิข่วง เลี้ยงลูกบ่ได้
อ๋อบ่ได้ก็แบบอ่าขาแบบความเชื่อบ่
โดย
โอ้
ค่าเสื้อควง
โดยโดยอ๋อนี่ก็จะเป็นลูกบ่นี่นะ
โดย
โอ้ยน้องน่ะสบายดีสบายดี
สบายดีเนาะฮะ
น้องมือสบายดีดูสบายด
สบายีดีว่ะ
เนาะ ชื่อว่าไหนๆน้องน่ะ
บอกว่า
ฮะ
ชื่อบอกว่า
วักว่า
โดย
ว่าเนาะอายุเท่าไหร่น้องน่ะ
เขาจะหาอยู่
บ่จักเนาะ
โดย
ก็ยังอีกจะคนเหมือนเบิดเลยลูกนี่เบิดเลย
ยังพอนึง
เบิดแล้วเนาะพ่อพี่น้องเออยังอีกคนหนึงก็ผู้หญิงหรือผู้ชาย
เพิ่นยังเพิ่น ผู้หญิง
ผู้หญิงเนาะก็น่ะ อยู่นี่แหละพ่อพี่น้องก็ผู้ใด
คนหนัง
ผู้นางนะ
โดย
เออ ขึ้นมาได้บ่น้องน่ะมาขึ้นมาพี่มา
ญาติ
ย่านบ่ เอออ่ะบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเสียเนาะพ่อพี่น้องเออกะลูกของเพิ่นที่ว่าบ่จิตงงพุ่มกินนี่ก็เพิ่นว่ายังลูกสามคนตายแต่สอง ยังสามเพิ่นว่าพ่อพี่น้องก็คือบ่แล้วก็ลูกห้าคนเนาะเสียสองยังสามนะพ่อพี่น้องเอ้ย บ่จิตก็ได้งงเดินเติบเนาะ ปา ก็พ่อไปหากินที่น้องหนาติ
หากินสะป้า
เออ
ยังทันมางา
หน้าตาดีเด้อนี่เนาะเป็นแต่เพลงแค่นี้เนาะผู้น้อยนี่ก็เป็นแต่เพลงบ่พี่น้องเอ้ย เออเด้อ อ่อนเด้อีสาเด้ <laughs> เออแต่ว่าเรื่องความทุกข์ยากนี่คืออ่า อ่ามาอยู่น้ำนี่จักอ่าหล่นเด้
ดุนแล้ว
ให้เฮือนผัวได้จ้ะ
ดุนแล้วก็บ่ได้อยู่เพื่อนผัวนั่นอยู่บ้านเก่าหั่นแหละ
เฮือนผัวอยู่บ้านเก่า
ดูพ่อแม่เขาอยู่บ้านเก่านี่ มาอยู่นำอันนั้นไม่เท่า ขออยู่นำเขา อยู่ในนั้นกะ ลูกไผ่เขาหลานไผ่
เจ้าน่ะเป็นลูกเป็นเป็นไพ่บ่เจ้าน่ะ
ดู
เจ้าน่ะเป็นไพ่เนาะ
เป็นไผ่
โอ้ โดยแต่อันนี้ก็จะเป็นอ่าเฮือนอ้ายแท้ๆ
เพื่อนอายแท้ๆนี่
เฮือนอ้ายแท้ๆเลยเออ
ก็อยู่กับเพิ่นบ่ให้อยู่ เพิ่นเป็นบายานบ่หันอยู่
โอ้โห
ถวยเทก็ตีเพิ่นหมด
โดยโดย
หมอก็ตีทิ่ม
โดยเฮือนอ้ายแท้ๆเด้อพ่อพี่น้องเด้อก็ปกติก็อยู่ที่บ้านอื่นพุ่นแหละเนาะ
โดย
บ้านหยังบ้านอื่น
บ้านพะกวย
บ้านปากกล้วย
โดย
โอ้อยู่บ้านปากกล้วยพ่อพี่น้อง อยู่บ้านปากกล้วยแล้วก็คือออกเฮือนออกชานมากะเฮือนเจ้าของบ่มีดิ
บ่ยังทันเฮ็ดเฮือนยังเฮ็ดเฮือน
ปะ เฮือนเจ้าของบ่มีกะอ้ายตะกี้มาอยู่นำไผซะอ้ายนี่
อายนี่อยู่ที่นี่แหละ
แล้วมีเมียบ่
ได้เมีย
โอ้แล้วก็เฮือนนี่ก็จะเป็นเฮือนเอ่อเอาง่ายเจ้ากับเมียเนาะ
โดย
แล้วเมียเพิ่นเด้
มีคนปะกันแล้ว
เมียเพิ่นปะกันแล้ว
โดย
โอ้ก็มาอยู่เฮือนนี่คือเก่าเนาะ
โดย
อืม
อันนั้นแหละยานบ่ทันอยู่อยู่เฮือนนะ
โดยโดย
ตีคนสะสาย
อ้ายเจ้าไหน
โดย
คือกิ่งแท้
เป็นบา
เป็นบ้า
โดย
เออ
เขาเฮ็ด
เป็นเฮ็ดบ่
โดยไปป่วยใส่ก็บ่ได้ ป่วยใส่ก็บ่ดีป่วยใส่ก็บ่ดีแล้วมวยป่วยเลยก็ทิ่ม บ่มีหัดเงินคอยบ่มี
เพิ่นไปทางใดซะเดน
ไปหาไฟไฟฟ้าพุ่นแหละ
หาปลาผู้
โดย
เออ แต่ข้าวเดี๋ยวนี้พออยู่พอกินอยู่บ่เดี๋ยวนี้เป็นจังได
บ่บ่ได้ให้เขากิน
บ่ได้ข้าวเดี๋ยวนี้
โดยซื้อกินข้าวกินน้ำและเฮ็ดทาน
โอ้ดีแล้วดีแล้วเนาะเฮ็ดทานพ่อพี่น้องเอ้ย เฮ็ดทานอ่า ขายเอาทานแล้วก็เงินได้เงินมาก็คือซื้ออ่าข้าวซื้อน้ำกินเนาะ ก็ กินข้าวพาลูกพาเต้ากินข้าวกับหยังมัน
กินข้าวอันนั้นจำมาพริก
จ้ำหมักพริก
โดย
เอามาจากทางไหนหมักพริก
ซื้อเอ้า
พริกก็ซื้อคือกันบ่
โดยเขาให้เงินแล้วก็ซื้อ
โอ้ โอ้โดยโดย การน้องน้อยแบบนี้เนาะคืออ่า ยังบ่ทันได้กินข้าวบ่ยังบ่
กินข้าวแล้วเขาหมก
ข้าวมุกเนาะ
โดย
เออ
สิซื้อข้าวบดก็บ่มีเงินสิซื้อ
เออ เป็นแต่เพลงแทนเนาะพ่อพี่น้อง แต่ว่าเรื่องความมาทุกข์ยากก็คืออ่าสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเพิ่นก็บ่แม่นอ่าอยู่บ้านนี่เนาะก็คือว่าแล้วก็อ้ายเนาะอ้ายก็เป็นคนบ้านนั้นแล้วมาเอาลูกเอาเมียอยู่นี้แต่ว่าเมียปะแต่ว่าเพิ่นก็อยู่เฮือนอยู่ซานอ่าของเพิ่นเอง บัดนี้นะเพิ่นน่ะสติบ่ดีเนาะ ลูกเมียก็ปะแล้วบัดนี้เจ้าก็อ่ามาเอาลูกเอาผัวอยู่หมู่บ้านนี้ ก็เลยมาอันน่ะอยู่น้ำอ้ายเนาะแต่ว่าเฮือนเจ้าของนี่ยังบ่ทันมี
โดย ยังทันนี้
โอ้แบบนี้ได้พ่อพี่น้องเอ้ย
นั่นแหละสิขอเงินอาหาเฮ็ดให้เฮือนกับน้ำสิทาง
โอ้ยบ่จิตก็มีเงินมีคำบ่บัดนี้
น้ำกินก็บ่มีอาย
ฮะ
น้ำกินก็บ่มี
ขอเงินนะบ่จิตเนาะพ่อพี่น้องสิมีเงินมีคำบ่เนาะบัดนี้ก็ได้
เงินก็ให้นั่นละอายสิซื้อนมลูกนี่
โอ้ขอได้สิไปเฮ็ดอยู่ไสบัดนี้ เดินก็บ่มี
ขออยู่นำเขาเลยให้เขาเฮ็ดเดิน
ฮะ
เขาให้ดอก
เดินไปเดินแม่ย่า
บ่ไม่เท่า
เดินไม่เท่า
โดย
ไม่เท่าใหญ่นี้
ไม่เท่ากับไม่เท่านา
ฮะ
ไม่เท่านาบ่แม่นไม่เท่าตัวจริง
โอ้
ขออยู่นำเขาเขาให้เขาให้เขา
เดี๋ยวเพิ่นสิให้อยู่อยู่บ่
เขาให้อยู่เดินหน่อยนึง
โอ
พอผูกเฮือ้นนั่นแหละ
ในเฮือนปู่ย่าทางใดเฮือนปู่ย่า
อยู่บ้านเก่าพุ่น
โอ
เขากั้บลูกไผ่เขาก็ยังไล่
โอ้บ่แล้วก็บ่ได้แม่นทั้งอ่าผัวทั้งเจ้านี่บ่แม่นคนบ้านนี้เนาะนี่เนาะ
บ่
แล้วมาอยู่นำอ้ายซื่อๆนี่เนาะ
โดย
ป้าเนาะพ่อพี่น้อง มาอยู่นำอ้ายอ่าเฮือนหลังนี้เนาะแล้วสิอันน่ะเพิ่นสิให้อยู่บ่เนาะเฮ็ดเฮือนเฮ็ดซานก็
เขาให้อยู่เขาอยู่นำเขาเดินหน่อยนึง พอปลูกเฮือนเขาให้ดอกหน่อยนึงนาหน่อยบ่มี
บ่ โอ้
ขอเห็ดนำเขาแล้วเขาให้เขานั้นหน่อยนึงพอได้กิน
โดยโดยเป็นจังได๋น้องดากินข้าวกับจำแจ่วน่ะแซ่บอยู่บ่
เอ็ม
อิ่ม
โดย
กินข้าวกินน้ำก็อิ่มอยู่บ่น้องน่ะ โลยดูเว้าดูโดยดู
โดยค่ะ
เว้าดูหาโลย
โดย โดย
แน่นั่นนั่นแหละเนาะ ต้องเว้าเด้อน้องดาเด้อเฮียนเว้าได้เอื้อก็พยายามสอนลูกนี่เด้อ
โดย
เฮียนปากเฮียนเว้าเนาะ
โดย
ก็เป็นจังได๋มีความทุกข์อยู่บ่ในใจ
ผมทุกข์และอุกอังและอ้าย
อุกอั่งบ่
อยู่นำเขาก็ คืออยู่นำแม่
โอ้ บ่คืออยู่นำแม่ติ
โดยแม่กับลูกไผ่เขา หลานเขา
ก
เขามาอยู่นำผัว
็ทั้ง ทั้งพ่อทั้งแม่พุ่นเป็นจังไดเฮ็ดไร่เฮ็ดนาอยู่บ่
ไม่เฒ่าแม่ก็เฒ่าแล้ว
เฒ่าแล้ว
โดย
โอ้สิกลับไปหาเพิ่นอีกได้บ่
บ่ได้กลับและเขาลูกไผ่เขา
โอ้ลูกไผเพิ่นก็มีแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
โดย โดย
อืมก็พากันเลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าเนาะกับประเด็นหลักๆที่สุดในอ่าที่ว่าเอื้อยว่า ขาดเขินแฮงที่สุด
โดย
คือมีหยังนี่
หัดถ้วยหัดเทกับทีตีทิมหมด ตีบิดอันมีถ้วยนี่ตีทิม
อันนั้นได้
อีหยังหยังก็ตีขุก็ตีทิม
ก็บ่มีหยังว่าแบบนี้เลยบ่
โดย
เออเนาะพ่อพี่น้องก็บ่มีหยังจะดีหักแต่ว่าเอื้อยบ่ได้อยู่นำนี่แล้ว
บ่ขออยู่นำเขานี่
โอ
คัน้ใดเฮือนนั้นอยู่เดียวอยู่กับผัว
โอ
ผัวก็น้อยๆบ่เป็นเฮ็ดหยัง
้ ผัวน้อยๆ
โดย
คือเอาน้อยแท้
เอาน้อยแหละให้
เพราะ อืม
ผัวก็เตี้ย
เตี้ยผัวก็
โดย
โอ้หาคนไปหาอยู่หากินเนาะ
โดย
โดยโดยก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยคำว่าเรื่องญาติพี่น้องของเพิ่นอยู่บ้านนี่ก็บ่มีเด้อพ่อพี่น้องเด้อแต่ว่ามีว่าคำว่า ว่าได้ก็มาอาศัยอยู่เฮือนอันนี้เนาะพ่อพี่น้อง
โดย
อ่าปกติของเพิ่นนะแบบใจของเพิ่นนะมาอาศัยอยู่น้ำอ้ายเนาะมาอาศัยอยู่น้ำอ้ายแต่ว่าอ่า อ้ายก็เป็นว่าเป็นงัวมาได้ก็ ตีหันตีนี่ก็ย่านเนาะปุ๊บไปอยู่น้ำเฮือนกับเจ้าเนาะ
โดย
โอ้เรื่องราวของเพิ่นก็คือสิประมาณนี้แหละเนาะพ่อพี่น้อง อืมบ่จิตก็จังใดก็ถ้าหากว่าบ่จิตว่าหยังผิดพลาดอันใดก็บ่จิตก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำได้หลายเด้อพ่อพี่น้องเด้อ โอ้ ก็อยู่แนวนี้เนาะพ่อพี่น้องแต่ว่าก็บ่ได้อยู่นี่ประจำที่เจ้ากันเนาะ
คนคันคันเพิ่นไปนั่นอยู่คันเพิ่นบ่ได้ไปนำบ่ได้หันอยู่ ย่านเพิ่นตีเมียเพิ่นก็จนเลือดออก
บ่
ใส่สิโซก็ยังเพิ่นเหลวใช้บ่ได้
อืมจะพอเมียเพิ่นจังป้าลอกซะเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
อันนี้แหละบ่หันอยู่นันยาน
โดยโดยโดยก็ตอนนี้เพิ่นก็เฮ็ดทานขายทานซื้อข้าวซื้อน้ำพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือว่าเนี่ยเฮือนซันดันแป้นของเพิ่นก็บ่มีตอนนี้เพิ่นก็อ่าครอบครัวของเพิ่นก็มีลูกอยู่สามคนก็มีอันนี้ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้หญิง
มีผู้ชายหนึ่งคนผู้หญิงสองพ่อพี่น้อง
โดย
ก็เฮือนกับดิน ก็ยังบ่มีเป็นของเจ้าของเนาะพ่อพี่น้อง ก็ว่าแล้วก็ปกติก็ตั้งใจมาอยู่น้ำอ้ายนี่แหละแต่ว่าอ้ายก็อ่าเป็นบ้าก็เลยย่านเนาะย่านก็เลยไปขออยู่เฮือนเฮือนหลังไหนที่ว่าเจ้าอยู่
นี่ขอเงินหลังหลัง
เฮือนหลังหลังไหน
หลังน้อย
หลังตัวน้อยนะบ่ อยู่จักคนเฮือนหลัง
สี่ห้าคนอยู่นำเขา
สี่ห้าคนพุ่นบ่
โดย
อืมบ่แม่นพี่น้องบ่
บ่
บ่แม่นพี่น้อง
บ่มีพี่น้อง
ขออยู่ซื่อๆ
ขออยู่นำเขาแล้วเขาอยู่
ก็พุ่นเด้อพ่อพี่น้องเด้อเฮือนหลังนั้นเนาะเฮือนหลังนั้นที่ว่าเพิ่นอ่าอยู่เนาะ
โดย
ก็ขอเพิ่นอยู่นะพ่อพี่น้องเอ้ยเพราะว่า อ่าสิกลับไปทางเฮือนแม่ก็กลับบ่ได้เนาะ
โดย
โอ้ ไปแล้วไปเลยอันนี้เนาะพงงูไปหาเพิ่นเลยอันนี้ก็เพิ่นก็จะคนอยู่เฮือนแม่ของเจ้า
สี่ห้าคนหลายแหละค่ะ
หลายบ่
จากลูกจากลูกไผ่ลูกไผ่สอง้
โอ โดยโดยก็คือสิอ่าประมาณนี้แหละสนองพ่อพี่น้อง อืม แต่ว่าข้าวสารอาหารแห้งก็เอาใส่กินน้ำเพิ่นเนาะเดี๋ยวนี้เนาะ
โดยโดย
แต่ว่าเรื่องของอ้ายที่ว่าอ้ายของเจ้าเองนี่ข้าวน้ำสำปาบ่บ่จักน้ำเพิ่น
โดย
เพิ่นสิกินหยังก็บ่จักน้ำเพิ่น
โดย
เอ่อเป็นจังไดล่ะลำบากบ่
ลำบากอ่ะ
เว้าดูหาว่าเอาน้องหลานบ่ต้องเงยหัวเด้อ
ลำบากอ่ะ ลำบาก
ลำบากเมื่อยเงยขึ้นหัวเงยขึ้นเงยขึ้น
มึงอะซอ
เงยขึ้นเงยขึ้นโอเคลำบากบ่
ลำบากอ่ะ
เออเงยหัวเนาะ
โดยล่ะ
อ่าลำบากแฮงบ่น้องน่ะ
โดย โดย
โอ้ก็คือสิเว้าประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ย โดยโดยก็เห็นแล้วก็อ่าสงสารเพิ่นอยู่เนาะพ่อพี่น้องเพราะว่าคือว่าเนี่ยอาศัยอยู่เฮือนกับเจ้าก็บ่คือเฮือนเจ้าของเนาะ อืม เอ้ยบัวคำเนาะ เอ้ยบัว
เออบัวพา
เอ้ยบัวพาเนาะพ่อพี่น้องเอ้ย
โดย
ก็อ่าผัวของเจ้าก็ไปอยู่หั่นเนาะผัวของเจ้าก็เนาะ
โดยอยู่นำคันมัน บ่หันอยู่เพิ่นยานมัก
อ่าโดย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 ก็คือสิอ่าประมาณนี้เนาะก็อ่าเดี๋ยวบ่จิตก็สิเอาเงินให้พ่อให้น้องซื้อขนมข้าวต้มขนมเนาะก็บ่ได้ตั้งใจก็บ่ได้ฮู้นะพอดีว่าพออ่ามาหาครอบครัวของเอื้อยคำใบเนาะเอื้อยคำใบก็มีคนแนะนำมานะ มีครอบครัวของเจ้าเนาะ มีครอบครัวของเจ้าว่าทุกอย่างลำบากก็บ่ได้ซื้ออะนะขนมกระต้มขนมมาต้อนน้องๆเลยเนาะ
โดย
เออ ก็อ่ามีแต่สิเอาเงินให้อ่าช่วยเหลืออ่าเบื้องต้นเนาะมันก็ช่วยเหลือเบื้องต้นเพื่อให้ซื้ออ่ากระต้มขนมให้เด็กน้อยเนาะ
อืม
อืมบ่จิกก็บ่มีเงินมีคำดอกเนาะพอพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าสิเอาเงินให้พ่อได้ซื้ออ่ากินนี่แหละก็เป็นเงินบ่หลายดอกบ่จิตก็อยากให้หลายอยู่แต่ก็บ่มีเนาะ
โดย
โดยก็เป็นเงินของอ่าบ่จิตเองนี่แหละก็เป็นเงินจำนวนสามพันเนาะก็ให้เอื้อย
โดย
เอาไว้เด้อเด้ออ่าโดย
ไหนเด้อ
โดย ก็ เป็นจังได๋เงินสามพันนี่อ่า
ซื้อนมลูกนั่นแหละ
หา โอ้หาง่ายอยู่บ่
บ่ได้หาง่ายเลยอ้าย
หายากบ่
หายาก เพื่อสิได้เงินพันหนึ่งก็พอยังพอให้
โอ้ เป็นจังได๋ดีใจบ่ได้เงินสามพัน
ดีใจ
ดีใจเนาะพ่อพี่น้องเนาะบ่จิตก็อยากให้เพิ่นหลายอยู่พ่อพี่น้องแต่ก็บ่จิตก็ คือฮู้ๆกันนั่นแหละ <laughs> บ่จิตก็บ่มีเนาะ ก็บ่จิตก็ อ่าพ่อแม่พี่น้องก็คือเห็นอยู่แหละคือเห็นอ่าบ่จิตอยู่แหละบ่จิตก็บ่มีเงินมีคำดอกก็มีแต่ว่าเฮ็ดหน้าที่เป็นสะพานบุญให้กับผู้ใหญ่เพิ่นบ่จิตก็ได้ ก็มีแต่ว่าอ่าเป็นห่วงเป็นใยเนาะเอ้ยเนาะมีแต่ว่าเป็นห่วงเป็นใยแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวของเอ้ยสู้ต่อไปเนาะ
โดย
อืม โดยโดยโดยก็ว่าแล้วก็อาศัยอยู่บ้านเขาเจ้าอย่างเดียวอันนี้เนาะ
โดย โดย
อ่าทรัพย์สินของตัวเองก็ยังบ่ทันมีเลยนี่เนาะ
บ่ ยังทันมีเลย
อืม โดยโดยโดยก็คือสิอ่าประมาณนี้เด้อพ่อพี่น้องอ่าเดี๋ยวบ่จิตก็คือสิได้ขอตัวเมื่อเด้อซะเด้อ
โดย
จังใดก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามี
โดย
อ่ะนุ่มเอาน้องน่ะเบิ่งไอ้สิอวยพรให้นี่เนาะอ่านุ่มไว้ก่อนเด้อนุ่มไว้ก่อนนุ่มไว้ก่อน <laughs> อ่าจังใดก็ขอให้น้องเนาะอยู่ดีมีแฮงเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีปรารถนาสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นเด้อน้องน่ะเด้
นบหน้า โดย
อ
โดย
ตั้งใจเฮ็ดเวียกช่วยอันแม่เนี่ยเด้อใหญ่ขึ้นมานี่เนาะเป็นคนดีเนาะน้องน่ะเนาะ
โดย
โดย
โอเคอาสาธุโอเค <laughs> ก็คือสิประมาณนี้พอพี่น้องเอ้ย
อยู่ดีไม่แห้ง
กาบ่จิตก็อ่าได้ถามเรื่องราวของครอบครัวของเพิ่นเป็นที่เรียบร้อยเนาะก็มีแต่ว่าเอ้ยสบายดีเนาะเจ้าสบายดีสบายดี
สบายดี สบายดีอยู่ดีไม่แห้ง
โดยอาจะดีมีเฮงคือกันเนาะพ่อพี่น้อง ก็สิประมาณนี้เนาะพ่อพี่น้องอ่าสภาพเพิ่นซานด้านแป้งของเพิ่นก็ปกติก็มีอยู่พ่อพี่น้องเอ้ยอ่าถ้วยบ่วงเนาะหม้อสั่งก็ได้แต่ว่าเพิ่นบอกว่าตีที่เบิดบ่ เออ ก็ เป็นเป็นตลอดบ่เอ้ยหรือว่าเป็นเป็น
เป็นตลอด
เป็นตลอด
โดย
โอ
มั้นสิ้นเลยมื้อมันสิ้นเลยมื้อ
วันศีลไหนอันนั้นเลย
โดย
หาบ่ได้เป็นทุกมื้อบ่
คอนเป็นคอนบ่ได้เป็น
โอ
คันเป็นนั่นตีคนพระชาย
้ โดยโดยอ่ะเดี๋ยวบ่จิตสิอ่า พาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งเฮือนที่ว่าเจ้าอาศัยเพิ่นอยู่เนาะ อ๋อ โดยโดยโดย ก็บ่แม่นหยังดอกพ่อพี่น้องเอ้ยก็ย้านนะบ่จิตก็นี่เนาะย้านบันไดเด้นี่เนาะพ่อพี่น้อง อ่าบ่จิตก็สิบ่ขึ้นบ่ขึ้นมาอีกแล้วพ่อพี่น้องแบบนี้เนาะน่ะ อืมอุ้ยเอ็นเด้อพี่น้องเอ็นเอ็น อ๋อบันไดเฮือนของเพิ่นอันนี้เนาะ เออ เป็นห่วงเนาะนี่ก็ย่านเด็กน้อยเด้อนี่เด้อเด้อเบิ่งเด้อย่านเด็กน้อยตกได้นี่เนาะ เออเบิ่งเด้อน้องหน้าขึ้นลงกันเด้อ ระวังเด้เนาะเออ ก็สิประมาณนี้พอพี่น้องอ่าเดี๋ยวไปจิตสิพาพอพี่น้องเนาะไปหาเฮือนอ่าเพิ่นเลยเนาะพอพี่น้อง โดยก็สิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิ่งกันเลยเนาะพ่อพี่น้อง ก็ <laughs> เป็นไงเพิ่นเจ้าสบายดีเด้อเจ้าสบายดีสบายดีสบายดี <laughs> โดยก็อันนี้คือเฮือนที่ว่า อ่าเอ้ยเพิ่นอาศัยอยู่บ่ โอ้ขออยู่ดิก็เป็นเฮือนของแฟนของเจ้าบ่ โอ้
แม่นแล้วลูกเอ้ย
โดยโดยโดย
บ่มีไปสั่งทุกยาก
โดยก็อยู่กันจักคนนี่นะพ่ออ่าอย่าอย่าออกก่อนอย่ากันอย่าสูบอย่าสูบโอเค
คอยไหน
โดยโดย
คอยหันสามคน
อยู่สามคนบ่
เจ้า
สามสี่ห้าคนกับเออครอบครัวบ่ก็เด็กน้อยพร้อมเลยเนาะ
เจ้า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 
ปอ กับเพิ่นกับบ่มีเป็นแบบอ่าพ่อชื่อว่าไงพ่อ
ดอน
ชื่อรอน
เจ้า
โอ้ ก็บ่ได้ก็อ่าบ่แม่นพี่น้องบ่บ่แม่นพี่น้องกัน พี่น้องกันบ่
กับกับพี่น้องกับเออเอาพัวพูนเพื่อนหลังเราอยู่
พี่น้องกันบ่ โอ้
ทุกยากนี่แหละลูกเอ้ยบ่งว่าบ่มีเราข่าวเราน้ำนี่
โอ
เออ้เอองัวควายก็ยังบ่มีแล้วในคอกฮะ
โดยโดยโดยและอ่าครอบครัวของอ่าเอ้ยเพิ่นก็อาศัยมาอาศัยอยู่นี่เนาะคำสิไปอยู่น้ำอ้ายเพิ่นบ่ย้านบ่
เจ้า เจ้า เจ้าอันนี้แม่เพิ่นก็เอาพ่อไม้แล้ว
โอ
อืม้
โดยโดยโดยก็คือสิประมาณนี้เนาะซั่นเนาะ
เจ้าเจ้าเจ้า
อ่าแต่ว่าทรัพย์สินของอ่าเอ้ยเพิ่นน่ะบ่มีเด้ติเออมีแต่อาศัยแต่น้ำมันพ่ออย่างเดียวเนาะ
บ่บ่มีหยัง เจ้าเจ้า บ่มีบ่มีฮักงัวบ่มีฮักควาย ลูกก็เบิ่งหันแหละเบิ่งแถวตลาดนั่นก็เห็นแหละ
โดยโดย โดย
อืม
โดย
บ่มีลูกเอ้ย
ก็ อ่า ดินนี่ดินของพ่อนี่กว้างเติบบ่
นี่เด้ฮอดฮอดบ่ห้าสิบเมตรอันนี้แต่นี่หาพุ่นแหละหัวบอลชวนอันนี้
แม่นเบิดได้นี่เนาะแม่นเบิดเออ โอ้โดย
เขาปั่นให้
โดยโดยโดย ก็โอเคเนาะซะเนาะเดี๋ยวอ่าสิพาพ่อพี่น้องอ่าถ่ายเบิ่งก่อนเนาะเฮือนซานนั่นแป้งของพ่อเบิ่ง
จ้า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  จ้าจะเอารถลูกเอ้ยขายรถ
โดยก็คือสิประมาณนี้พ่อพี่น้องเอ้ยก็คือเป็นอ่าเฮือนที่ว่าเพิ่นมาอาศัยกันอยู่นะทั้งเด็กน้อยทั้งอ่าพ่อแม่และพ่อพี่น้องเอ้ย ก็อยู่นี่ก็หลายคนพอสมควรอยู่ดอกเนาะ ว่าแล้วก็สงสารเพิ่นอยู่โดยเจ้าสบายดีเด้อ <laughs> สบายดีเนาะโอ้ เออก็อยู่กันแนวนี้พ่อพี่น้อง ก็ เฮือนเนาะว่าแล้วก็เฮือนก็เพิ่นก็ค้ำไว้อยู่ได้พ่อพี่น้อง เนาะโอ้เพออกเบิดแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยที่ว่าเฮือนที่ว่าเพิ่น อ่ามาอาศัยอยู่ก็ได้เนาะเพิ่นก็บ่มีคือกันอยู่แต่ก็คือว่าแหละ เพิ่นก็ช่วยๆกันนะนะพ่อพี่น้องก็เพื่อสิอยู่นำอ้ายของเพิ่นก็ย่านเนาะ โดยอ่ะมีแต่ว่าสมใจเพิ่นนั่นแหละบ่ปะบ่ถิ่มกันเนาะพ่อพี่น้อง ก็คือสิประมาณนี้แหละพ่อพี่น้องเอ้ยก็โอเคเนาะพ่อพี่น้องบ่จิก็ได้ถามเบิ่งอ่าเรื่องราวของครอบครัวของเพิ่นเป็นที่เฮียมห้อยแล้วพ่อพี่น้องเอ้ยเพิ่นก็คือว่าแหละพี่น้องเพิ่นก็บ่มีทรัพย์สินเป็นของเจ้าของเนาะเพราะเพิ่นเนี่ยเพิ่นก็บ่แม่นคนอ่าบ้านนี้ดอกพ่อพี่น้องก็มาอาศัยบ่ได้ก็มีครอบมีครัวเนาะมีครอบมีครัวแต่ว่าลูกผัวของเพิ่นก็บ่แม่นบ้านนี้เนาะ อ่าอ่าบ่ได้ก็ได้ครอบได้ครัวมาก็ออกเคลื่อนออกซ่านแล้วก็ว่าสิมาอาศัยอยู่น้ำอ้ายเนาะ อ้ายเพิ่นก็มาเอาเมียอยู่บ้านนี้นะพ่อพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอ้ายเพิ่นก็อ่าได้เลิกกันกับเมียแล้วเนาะก็ย้อนว่าอ่า สติบ่ดีนะพ่อพี่น้องเอ้ยว่าได้ก็เป็นเป็นบ้าเนาะ อ่ามีติตีมีติฆ่านะก็เลยเพิ่นก็ได้ย้านเพิ่นก็ได้เพิ่นก็บ่ได้อยู่นำมา อ้ายเพิ่นดอกพ่อพี่น้องเพิ่นก็ ไปอยู่นำมาอาศัยอยู่เฮือนเขาเจ้าเนาะพออ่า อืมบ่ได้ก็ ปลอดภัยไปก่อนนะนะพ่อพี่น้องก็เห็นเนี่ยก็อ่าเป็นตาสงสารเพิ่นอยู่ก็เดี๋ยวนี้เพิ่นก็มีอ่าลูกเนาะมีลูกอ่าสามคนพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีห้าคนเสียสองยังสาม อ่าแบบนี้แหละพ่อพี่น้องบ่จิตก็งงๆเนี่ยเนาะจังใดก็ถ้าหากว่าบ่จิตว่าหยังผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยนำหลายหลายเนาะ ก็เด็กน้อยพ่อพี่น้องเอ้ยก็ยังเด็กน้อยอยู่ก็มี ก็เห็นแล้วก็สงสารอ่าเด็กน้อยพร้อมเนาะป้าเนาะพี่น้องเพื่อสิใหญ่ก็บ่ได้ก็คือว่าเนี่ยทรัพย์สินเป็นของเจ้าของก็ยังบ่มีแต่ว่าเรื่องผัวของเพิ่นก็ไปหาอยู่หากินอยู่ดอกพ่อพี่น้องเอ้ยก็อ่าพ่อแต่เมียเพิ่นเนาะ อืมก็มีแต่ว่าเป็นกำลังใจให้เพิ่นนะนะพ่อพี่น้องก็แต่ว่าเรื่องการหาอยู่หากินของเพิ่นเดี๋ยวนี้ก็มีแต่ว่าหากินตามธรรมชาติแล้วก็จะเป็นอ่า อ่าเฮ็ดทานขายเอาเงินแล้วก็ซื้อข้าวมากินเนาะก็คือจะเป็นอาชีพของเพิ่นนะนะพ่อพี่น้องเอ้ยก็มีแต่ว่าอ่าเป็นกำลังใจให้เพิ่นสู้ต่อไปเนาะ ก็คือว่าเนี่ยพ่อพี่น้องจะมีข้าวน้ำซ้ำปลานี่แหละอึดคือเก่าเนาะพ่อพี่น้องเนาะสมมุติก็คือนะ สัมภาษณ์ครอบครัวที่ผ่านมาเนี่ยเรื่องข้าวเรื่องน้ำเนาะ ทุกข์ยากพอสมควรอยู่ก็คือเอ้ยผู้นี้เพิ่นก็อาน่าสงสารพอสมควรอยู่พ่อพี่น้องเอ้ย ก็เห็นแล้วก็คือว่าเนาะทรัพย์สินเป็นของเจ้าของก็บ่มีเฮือนซันดันเป็นก็บ่มี อาศัยอยู่นำเขาเจ้าอยู่ <laughs> โดยก็มีแต่ว่า ก็ให้พ่อแม่พี่น้องเนาะพิจารณาเบิ่งเนาะพี่น้องเนาะก็ออกคำคิดเห็นอ่านำกันเนาะ ก็ครอบครัวของเพิ่นก็คือสีแนวนั้นแหละก็มีแต่ว่าถ้าหากว่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยากช่วยเหลือครอบครัวของเพิ่นก็สามารถอ่าติดต่อมาหาบ่จิตได้เนาะทางพี่ทางได้ได้นะพ่อพี่น้องบ่จิตก็พร้อมสิเป็นสะพานบุญให้กับพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเนาะท่านี้ก็บ่มีหยังไดพ่อพี่น้องบ่จิตก็ต้อง อ่ากราบขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องหลายหลายเด้อที่เข้ามาติดตามรับชมบ่จิตเนาะจังนะครับเป็นกำลังใจให้บ่จิตก็ขอให้อ่าพ่อแม่พี่น้องเนาะอยู่ดีมีเฮงเบิดสุขุสุคนเด้อสาธุท่านี้กับบ่จิตก็ขอกล่าวคำว่าสบายดี